วันว่าเรายังคิดถึงกันวันวานยังหวานอยู่
ทำได้ปล่อยปาก อันนั้นปล่อยก่อนอันนั้นปล่อยก่อนถ่ายค่ะ เอาไม่ได้ปล่อยปลานี่ปล่อยปากค่ะ ได้บุญค่ะ
อ่ะถ้าจันจะทำหน้า
อ่ะถ้าจันทำ
ดู
จันก็ทำไม่ค่อยเป็นค่ะแต่พี่เขาบอกว่าให้แบบว่าเปิดปากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้
อะไรอย่างงี้
ได้เลยนะ
ได้ครับ
เปิดปาก
นี่ปาก
เปิดปากเปิดปากไง
เปิดปาก
เดี๋ยวมัน
ให้ฉันทำยังไงให้ฉันทำยังไงคุณไตลิส ลองดู
อ๋อใช่ใช่เพราะตอนจันถ่ายสไตลิสต์ต้องทำให้ดูด้วย
อ๋อวันนี้ปากเก็บ อยากจะบอกว่ามันมีวิธีการช่วย
ยังไงคะ
นี่สายตาคิ้วคิ้วเนี่ยจะต้องเลิก คิ้วเลิก
ไม่มันเลิกไม่ได้แล้วเนี่ยมันจะทำยังไงล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เขาเลิกไม่ได้ ไหนไหนไง
เลิกคิ้วเลิกคิ้ว
คิ้วมันต้องดึงขึ้น
ได้เลยค่ะ
อยู่หน้าปกติอยู่หน้าปกติดิอยู่หน้าปกติ
เงยหน้านิดนึง
โอ้ยเลิกเลยเลิกเลย
ตาเป็นไงตามันยังตายังไม่เชิด
ใช่
ตาแบบตาเหี่ยวๆ
ตาเหี่ยว
ดูเซ็กซี่
โอ้ยดีค่ะ
ได้
ช่วงปาก
ตาล่างตกไปนิดนึงป๋าขา
ตาล่างตกเหรอ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
อุ้ยนี่อันนี้ดูดีเลยนะเพราะดูมีแก้มเหมือนแบบว่าเหมือนไปฉีดฟิลเลอร์มาเลยเนี่ย
จมูกจะต้องตั้ง
จมูกโด่งนิดนึงจมูกโด่งนิดนึง
อะไรนะคะ ระวังเลือดไม่เดินนะคะ
เขาจะทำยังไงก็ต้องให้เขาทำเพราะเขาเป็นสไตลิสต์
เดี๋ยว
ริมฝีปากเชิดไหม
เชิด
เฮ้ยแต่ว่ามันยังไม่เชิดเลยต้องเอาอีกอ่ะ
ต้องเหลือปากบนให้ปล่อยปากล่างให้ปล่อยหน่อยนะคะ
ไม่ ปากล่างต้องให้ลงปากล่างต้องให้ลง ไม่น่ากลัว
เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาออกให้ด้วยนะ
โทษนะโทษนะทีมงานช่วยเรียก เอกพันธ์กับบินมาหน่อยได้ไหมอ่ะ
นี่ทำไมคะ
ตรงนี้มีศพอ่ะ
ตรงนี้มีศพเขาไม่ตาย
เดี๋ยวอะไรเขาไม่ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวทำไมอ่ะมันดูเยอะไปเหรอ
ดูเยอะ
ออกมาละ
พ่อผมขอโทษผมขอโทษพี่บอลผมรักพี่อ่ะจริงๆตอนซ้อมโดนไปแล้วแดงเลยอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
แกพี่แกออกแกออกแกออกเออพอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้ยตายแล้ว
เออหุ่นนมชมพูนะว่าไม่ได้นะน้อง
โอ้ยนี่จักรจันทร์ชมนะ
จริงเหรอคะ จริงอยู่ค่ะจริง
อ่ะป้าโอ๊ย
หามืออาชีพมาดีกว่า
เราดูแฟชั่นของคนสองคนนี้ไม่ได้เรื่องเลยอะสไตลิสต์สองคนนี้ไม่ได้เรื่อง เราเชิญแบบว่าตัวจริงเสียงจริงดีกว่า คนนี้เขาสุดๆในวงการแฟชั่น พูดถึงทุกคนต้องรู้จักขอเชิญเลยนะ
เอาเลยเลย
ขอเชิญพี่มาออนภาค่ะ
มาดีกว่าพี่มาดีกว่า
พี่มาคะไอตัวนั้นเป็นยังไงบ้างคะพี่
นี่
น้ำตาไหล
ที่เจอ
กลัวใช่ไหมกลัวใช่ไหม
คุณแม่เป็นคนดูดเข้าวงการไอ้
ไป อีนี่
แม่ไม่ใช่แม่เหล็กใช่ไหม
นี่เดนอยากรู้ว่าเขามีเมนเหรอคะ
ช่วงนี้เขาเสริม
เขาไม่ได้ใช้ผ้าอนามัยค่ะ
ไม่ใช่ครับเสริมภาพลักษณ์ช่วงนี้เสริมภาพลักษณ์เสริมภาพลักษณ์คุณแม่เมื่อกี้ถึงว่าเอ๊ะทำไมช่วงพักไปซื้อออกไปซื้อซาลาเปา
ดูหันหลังคุยคุณแม่ดีกว่า
ข้างหลังก็บ้าจ่าง
โอ้ยน่าเกลียดนะ
พี่เห็นแฟชั่นที่
เห็นแล้วค่ะ
เจนน้องจันเป็นไงคะ
ต้องบอกว่าสวยมากน้องเขาเป็นคนสวยรูปร่างดี
ฮะฮะ
น้องน่าจะถ่ายมาซะตั้งนานแล้วเนาะ
เขาบอกว่า
เก็บร่าง
เขาบอกว่าเขายังไม่อยากถ่ายในช่วงอายุนั้น
อ๋อตอนนี้19เหรอคะ
ตอนนี้22ค่ะ
ตอนนี้ไปปลายแล้ว28
อ๋อ28
เราอย่าไปโกหกเขา
โอเค
เขาบอกว่าเขาคนกลัวคนรับไม่ได้ไง
พี่มานี่เรียกได้ว่าอยู่ในวงการทั้งแฟชั่น ทั้งวงการทีวีมานานมากแล้วอยากจะถามหน่อยว่าวันวานในการถ่ายชุดว่ายน้ำกับวันวานในกับปัจจุบันเนี้มันแตกต่างกันบ้างไหมคะ
โอ้
เท่าที่พี่มาเห็นมา
แตกต่างคือแตกต่างทางด้านเทคนิคมากกว่า
ค่ะ
นะต้องบอกอย่างนี้นะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ได้มีนี่นะ retouch เข้าช่วยไม่มีเลย
ต้องสดๆเลยนะพี่เนาะแล้วก็ลงอย่างนั้น
ใช่ ถึงแม้จะมีก็แต่ละจุดเนี่ยแพงมากนะดังนั้นเนี่ยเขาก็ต้องพยายามที่จะ
เพราะมันเป็นฟิล์มใช่ไหมพี่เป็น
ใช่มันเป็นฟิล์ม
โอ้เป็นฟิล์มก็ล้าง
ไม่ได้เป็นดิจิตอลแบบนี้
เนาะ
เอาเหรองั้นเดี๋ยวดูพาลูกสาวไปแก้ก่อนนะคะ
แก้อะไรคะ
แก้อะไรอ่ะ
ในฟิล์มไปแก้ในตรงนี้ทัชค่ะ
ไป
ก็คือ ดังนั้นเนี่ยมันจะต้องเนียบเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งหน้าแต่งตัวรูปร่างของนางแบบหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะมันจะต้องเนียบจริง มันจะต้องเป็นมันต้องดีจริง
ค่ะ
แล้วก็ช่างภาพก็ต้องช่วยได้อย่างมากจริง
นี่น้องๆอาจจะแบบว่าเอ๊ะพี่มาเขาได้เคยถ่ายเหรอ
พี่มาเคยถ่ายไหมคะใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจะดูเดี๋ยวพี่มาที่เซ็กซี่นะ
ๆ ต้องบอกว่าคนสมัยก่อนเนี่ยนะคนสมัยก่อนเนี่ย ไม่ใช่สมัยก่อนหรอกสมัยไหนก็แล้วแต่เนี่ยใครก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นนางแบบหรือดาราเนี่ยพอเวลามันถึงพีคสุดดังมากๆเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการถ่ายชุดว่ายน้ำมาติดต่ออยู่แล้วเป็นธรรมดา ก็อยู่ที่ว่าจะตัดสินใจหรือไม่อาจจะ ยังไม่บรรลุนิติภาวะ หรือว่าอะไรยังไม่คิดอะไรยังไม่ไหนนะแต่ถึงวันวันหนึ่งเนี่ยเขาก็จะต้องรอ อ่ะถ้าคุณพร้อมเมื่อไหร่เนี่ย
เคยไหมถามจริงมี
มี
หนังสือมาติดต่อถ่ายไหม
พยายามไม่ก็มี
แต่ว่าเรา
ต้องมีอยู่แล้ว
มีแต่เขาไม่ถ่ายแล้วหนังสือที่ติดต่อก็รู้ด้วยว่าเขาต้องการเธอ
ดูรูปของพี่ม้า
ขอดูของพี่ม้าดีกว่า
นี่ของพี่ม้านี่อันนี้ผมว่าน่าจะปัจจุบันสุดไหมพี่นะอันนี้
อ๋ออันนี้ปัจจุบัน
อันนี้ปัจจุบันอันนี้ปัจจุบัน
โอ้โหเลิศ
อันนี้ปัจจุบัน
พี่มีซิกแพคเหรอนั่น
เออเล่นอยู่เล่นหน้าท้อง
แต่จริงๆแล้วปัจจุบันนี่คือโพสธรรมดาคือยืนถ่ายธรรมดาอยากจะบอกว่าถ้าเป็นรูปสมัยก่อนเคยที่ถ่ายลงนิตยสารเลย
เป็นไงคะ
จำไม่ค่อย
อ้าวเซ็กไม่เซ็กนี่
พี่ฟ้า นี่มันไม่ใช่ชุดว่ายน้ำแล้วนี่มัน
นี่
อันนี้มันยิ่งกว่าชุดว่ายน้ำ
อันนี้นี่มัน
เซ็กซี่ป่ะล่ะเซ็กซี่ป่ะล่ะที่พี่ม้าเขาบอกไงไม่มี retouch นะ
โอ้จริงนะพี่สมัยนั้น
แปลว่าถอดนะนี่ถอดนะเนี่ยถอดนะเนี่ย
ถอดจริงไหม
ก็ต้องถอด
จะต้องถอดที่
นี่ retouch แพงมาก
นี่ถอดนะนี่ถอด
นี่ถอดหมดเลยเหรอ
ถอด
God
แล้วก็มาวาดไอ้พวกพุ่มไม้นี่เข้าไป
ไม่ได้ไม่ต้องวาดเลย อันนั้นใส่จริง สมัยนี้เนี่ยสมัยนี้ก็เรียกว่าอย่างที่พี่ม้าบอกว่ามีรีทัชอะไรช่วยเหลือเราเยอะ สมัยก่อนไม่มี retouch แล้วพี่ม้าหุ่นดีขนาดนี้พี่ม้ามีวิธีดูแลรูปร่างยังไง
อ๋อก็เมื่อก่อนเนี่ยต้องขอบอกอุ้ยเมื่อก่อนนี้ต้องขอบอกนะว่า ไม่ได้ เอาตั้งแต่ตอนเด็กๆนะ
เอาตั้งแต่ตอนเด็กๆ
คือตั้งแต่เริ่มถ่ายชุดว่ายน้ำมานะ
ค่ะ
ก็แทบจะไม่ได้ดูแลรูปร่างอะไรเลยใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าตอนนั้นน่ะมันคงรูปร่างดีอยู่แล้วเพราะมันผอมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันก็ยังเด็กอยู่ พอมาช่วงหลังนะที่เริ่มที่จะมีการถ่าย หรือว่าเดินแบบอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีวิธีการออกกำลังกายเนี่ยแล้วก็ควบคุมการรับประทานอาหาร
ค่ะ
พอระยะหลังๆมาเนี่ยก็
อายุเพิ่ม
ออกกำลังกายออกกำลังกายอยู่ตลอดเวลา
ขึ้นอีกเหรอ ค่ะ
แล้วทุกวันนี้ออกกำลังกายด้วย
การเล่นโยคะ
โยคะ
อันนี้เป็นวิธีของพี่ม้าเขาเวลาแบบว่า
มีใครเล่นบ้างโยคะ
ก็เล่นเล่นอยู่
เล่นโยคะด้วย
เคยเล่น
แล้วหนูว่าเล่นโยคะไหม
ไม่ได้เล่นค่ะ เคยไปแล้วแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรคะ ต้องเป็นคนแบบชอบแบบเร็วๆอะโยคะเขาจะต้องแบบว่าช้า
ช้าๆเมื่อสมัยก่อนก็ไม่ชอบ
จะได้มีสมาธิ
นี่อาจจะไปออกยิม
แล้วเราก็
ชอบว่ายน้ำชอบแบบว่าอะไรที่แบบ
อันนี้ไปเข้าคอร์สสิตามเดี๋ยวนี้ยิมก็มีนี่เป็น
ต่อยมวย
อะไรอย่างนี้
อะไรที่แบบได้ active อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าช่วงที่ถ่ายชุดว่ายน้ำเนี่ยด้วยความที่ตอนนั้น
มีวิธียังไงของตัวเองอ่ะ
sit up เพราะว่าเป็นแบบ short cut ด้วยความที่ถ่ายละครตอนนั้นถ่ายสองเรื่อง เอาหน้าท้องอย่างเดียว แล้วก็มีบริหารขาแต่ว่าที่ทำได้ทุกวันก็คือหน้าท้อง
คือทำยังไงคะ sit up วันละ
เป็นท่าที่ อ๋อ15 นาทีค่ะ
คืออะไร
sit ตลอดเวลา
มีเซตละ5นาที
เซตละ
เซตละ5นาที
คือกี่ครั้งก็ว่าไป
เลิกดึกตี 2ตี 2ตี 3อะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นถ่ายเครือถาของพิภพก็ต้องกลับมา sit up ใช่ทำบนรถบ้านบน home ก็ได้
ก็คือรู้ตัวเมื่อไหร่เราก็ sit up ไปเรื่อยๆ
ใช่อยากให้ทำให้ได้ทุกวัน อย่างน้อยเวลาไปถ่ายเราจะได้มั่นใจว่าแบบว่ามันไม่ห้อยลงมาอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้
โอเคงั้นเดี๋ยวเราให้ไปเปลี่ยนชุดกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ามา
เอาเหรอเอาเลยเหรอ
ได้
พี่ไม้ด้วยไหมอ่ะ
ดีไหม อยากจะรู้หุ่นสวยของทั้งคู่นี้วิธีการบริหารไงท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านจริงๆแล้วแบบว่า
จะได้ทำตาม
ทำตามจริงทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ย
อยากหุ่นดี
อยากจะหุ่นดีบ้างอยากจะควบคุมตัวเองได้อะไรอย่างนี้นะเอาแบบง่ายๆที่สามารถทำได้
ง่ายๆนะ
ที่บ้านนะพี่เนาะ
แต่เดี๋ยวให้ไปเปลี่ยนชุดก่อน
โอเคช่วงนี้พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ